ไป ก็เช็ดมา อันนั้นเขารถเร็วเนี่ยก็ชนเลยน่ะ
ผู้ใหญ่น้อมมาเลือนี่
พระอาจารย์ค่ะ
ผู้ใหญ่น้อม
ขอให้พระอาจารย์โปรดชี้แนะ
นี่มาเลือ สลอชนะมือนาโต
ทางไปสู่การหลุดพ้น
มันมันขันมูสิบห้าทิศมาจุลกน้อมได้ยมจุลเต้
หนทางของการไม่เวียนว่ายตาย
มาที่ไหนนี่ไม่ใช่เหรอ
ในสังสารวัฏ
ไป
ไม่แกงตั้งนี้แหละไม่ได้ใส่
อันนี้เขา
มาอันนี้ของหวาน
ถุง
นี่แหละ
ใส่นี้แหละ
อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ใส่ถุงไง
ทาง
ไอ้ที่ใส่ถุง
ไม่ไอ้ใส่ถุง
ที่เรา
ขึ้นบนอย่าง
ต่างหาก
กำลัง
เดียว
แล้ว
มีแล้วตั้งหากแล้วล่ะ
จะ
ไอ้
แสนแล้ว
รู้อยู่อันนี้ขึ้นบนอย่างเดียว
ใส่ถุง แต่ผู้ใหญ่ประนอมคุมตัวนี้เด้อ
ทำอยู่เนี่ย เป็นหนทาง
ไม่คุมแล้ว
ถ้าผู้ใหญ่ประนอมไม่คุมอย่าให้มีปัญหาเหมือนเมื่อวาน
นำไปสู่ความ
ไอ้ข้าวไหนข้าวอ่ะ
ดับทุกข์
ข้าวข้าว
หรือการเวียนว่าย
ข้าวก็ไว้นี่แหละ
เข้าตรงนี้พี่
ตายเกิด
เอานี่
ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงเอาไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ
หลวงพี่เบิกเงินซื้อถุงห่อของหวาน ตาบาท
นะ นิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะ การ กระทำพระนิพพานให้แจ้ง
อันนี้เป็น
คือความดับทุกข์
ข้าวต้มอ่ะ
ข้าวต้ม
เขาเอาไปใส่ถาดข้างบนเลยข้าวต้ม
เอ่อ
อันนี้เอาขึ้นโต๊ะโน่นเลย
เรียกว่า มรรค อริยสัจสี่ทุกข์ นะ
มัดเมนะมัด
สมุทัยนิโรธมรรค มรรคเนี่ยเป็นทางที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ ในการ
เบนเบนยิ้มหน่อยนะ
สมาธิ รู้บทใหญ่รู้บทย่อยให้เราโตนะ
โอเค ก็นำอาหารมาส่ง
เราจะต้อง
สำหรับ
เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร
ทำบุญใส่บาตรนะครับ อันนี้ก็ข้าวต้ม
ไม่ว่าปัจจุบันในชาตินี้เราจะ
ตอนนี้ญาติโยมกำลังทยอยมา
ไม่สามารถ
แล้วก็มีอันผักคะน้าอยู่ไหนอ๋อนู่นเนาะ
ทำให้ บังเกิดขึ้น แต่จะเป็น
มีละหม้อเรา
เป็นปัจจัยใน
จำหม้อกะละมังนะขึ้นเลย
ภพชาติต่อไป นะ
หม้อกะละมังเราเมื่อกี้น่ะ เอออันนี้พี่ใหญ่นะไม่ละนี่
พี่ถ้ามันเขียนชื่อพี่ก็วางไปก่อนก็ได้
เราไป
กราบนมัสการพระอาจารย์อยากสอบถามว่าในขณะที่เรา
ไป
ไป
นั่งสมาธิอะค่ะในขณะที่จิตสงบเราต้องเจออะไรบ้างตัวหนูอะหนูกำลังลอย สงบแต่หนูก็ แต่ก็จำคำหลวงพ่อว่า
อันนี้เสียงใคร
ไม่
ของแกะบอก
สบาย ใจตามสบาย แล้วเหมือนเหมือนจะกลับมาคืนคิดว่าหนูจิตสงบมันก็ก็เหมือนจะลอยอีกอะค่ะไม่ทราบว่าสิ่งนั้นหนูคิดเองหรือว่าเกิดขึ้น
มันแต่ผมจะได้กินว่าแต่ฝรั่งไง
ไอ้ไอ้ไว้ตำส้มตำตู้ตรานี่
กรรมฐาน รู้สึกอย่างไร
กะละมังเรากี่กี่ตัวนับพองเด้อไข่บัตร
ให้กำหนดตามความเป็นจริง นะ ตัวเบาก็เบาหนอเบาหนอตัวหนักก็หนักหนอหนักหนอ
เอาบอกจำเกรด
ใจสงบก็สงบหนอสงบ
ไม่แพ้เพื่อนมาเลย
นี่หม้อจากบ้านเรามาสองอันอันนี้ด้วย
สุขก็สุขหนอ ยกเว้น
ของ
เขาก็เอาเลยสิ
จะได้จำได้เนาะ
สภาวะบางอย่าง มันยากต่อการ
หม้อใหญ่เราดิ
ให้ความหมาย
อืม
เข้าใจไหม
เอาหม้อใหญ่
นี่เด็กทานทานได้เด้อที่ลาว
คือไม่รู้จัก แต่ว่าใจรู้อยู่
เอ้มัน
ก็ให้กำหนดว่า
นี่ฮะ
รู้หนอรู้หนอรู้หนอไปก่อน
บางยกเป็นบางโมได้ไม่ดะตองทองยังปีโซล ใส่แล้ว
ต่อเมื่อ
ยกไปแล้วอันนี้ไว้นี่แหละ
มันยกไปแล้ว
ระบุชื่อ
พอแล้ว ไม่เธอยังปีโซลู
ไอ้ชุดที่เอาแบ่งมาเสร็จสับแล้วล่ะ
สภาวะนั้นๆได้เช่น
ยืงโซลไม่ได้
เจ็บอย่างนี้
แม่น
กินมั้ง
จริงเหรอ
ก็
ให้เลยเมื่อวานแบบกิ
นี่
อันนี้ก็ถามนะ
ดะทองเจริญไง
นี่ อืม อ๋อแบ่งแต่นี่แบ่งไปแล้วล่ะตัวนั้นอ่ะชุดนั้นอ่ะ อืม
มา มา แจกนะสามสิบเล่มเหลืออยู่อยู่สอง สองแพ็ค ยี่สิบเอ็ด ประโยชน์นะต่อการปฏิบัติของท่าน นะมาด้วยกัน เข้าใจแล้ว
ไปดาวนุ่งตุนุ่งสมตำเนี่ยที่มาตามพวกใบนั่นแหละ
หรือไม่เข้าใจก็
ใช่
พระก็ถามได้ ในทาง
เตรียมที่เราก็ญาติโยมมา ใส่บาตรตอนประมาณกี่โมงสิบโมงไม่ใช่เก้าโมงกว่าๆ อืม ไป
ภารกิจ นะ ไม่เก่งอะไรหลวงพ่อมีชำ
ดอกไม้ธูปเทียนนะสำหรับไว้บูชา
นะถ้าไม่มีนะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจ้าอาวาสวัดโพ พฤกษาราม ได้ให้โอกาสมาพบปะสนทนากับญาติโยม กับพระสงฆ์ที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ เห็นว่า พอสมควรแก่เวลา รัตนัตยานุภาเวนะ อำนวยผลดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงมีความภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประเสริฐ คืออายุวรรณสุขภละ ด้วยกันทุกท่าน เทอญ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต